สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็พบกับเป Mei Mio อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เป็นพวงกุญแจด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจไขขี้เกียจนั่นเอง เรามาดูกันเลย ก็ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมารีวิวพวงกุญแจไขขี้เกียจนะคะ ก็จะเป็นไข่แดงแบบนี้เองนะคะ แล้วก็มีคำพูดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้เป็นจับได้นะคะ นี่อย่างนี้เลย ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาไปห้อยแบบกระเป๋าสตางค์ กระเป๋านักเรียน กระเป๋าแบบนะคะ ก็ได้ได้หลายแบบเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ เป็นแบบพวงกุญแจเนาะ แกะก่อน อืม ว่ายว่ายว่ายโอเคค่ะ แล้วก็แกะออกมาแล้ว เป็นสกุชชี่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นของแท้นะคะ จะเป็นพวงกุญแจนั่นเองนะคะ เป็นรูปเต่าเนาะ อันนี้ห้าสิบบาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้มันหลุดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็สโลว์นะคะ ว้าย ขออนุญาตปิดกล่องก่อนนั่นเองนะคะ โอเค ก็สโลว์นะ ตรงหัวนี่สโลว์มากๆเลย ชอบตรงหัวมันนะคะ จะให้ดูความสโลว์ของมัน กล้องอาจจะจับไม่ทันหน่อย เขามีรายละเอียดมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบขรุขระมาดูข้างหลังกันดีกว่า อันนี้ของจริงนั่นเองนะคะ โอเค โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อ้าวไม่แนะนำว่าซื้อจากไหน
เสียงน่ารักไหม อ่าฮะก็อย่าลืมคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดด้วยนะคะสำหรับคนที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Mei Mio นะคะ แล้วก็จะได้ดูเป็นคนแรกเลย